กินข้าวยัง
ไม่กัดเสื้อนะคะ
หิวไหม หิวไหม
หิวเนี่ยป้า ดีนะมาทันนะถ้าป้ามาไม่ทันไม่ให้ไก่หนูแน่เลย
โอ้โหปากไก่มันหมดดีนะว่ามาทัน
ว่าไก่หมดเหรอ
ไก่หมดไม่ใช่ป้าเก็บไว้ให้หนูอยู่ลูกป้ารู้อยู่ใช่
เหรอคะ
เออป้าเก็บไว้ให้หนูอยู
ถ้าไม่เก็บหนีอดกินเลย
่ เออกินอดกินเลยโอ้ป้าก็เป็นห่วงหนูอยู่ป้ากลัวหนูไม่ได้กินป้าก็เลยแยกไว้ให้ต่างหาก
เก็บไว้ให้เหรอ
ใช่ไหนลองชิมดิคะลองชิมดิป้าใส่ชิ้นให้ด้วยนะ
นะคะ
กินทำหน้าอร่อยไหมดูที่ทำยังไง ชิมแล้วอ่ะ รสชาติเป็นไง
อร่อยเหมือนไก่เป็นกระดูกเลย
เออเหมือน KFC ไหม เหมือน นี
เหมือนจ่ริง
เหมือนจริงๆเลยเหรอลูก
บาปิก้า
ใช่รสปาปริก้าค่ะลูก
บาปิก้าเหมือนวันนั้นเลย
ใช่ไหม
ใช่
เออแต่วันนี้กินง่ายกว่าเนาะ น่ารัก
ถ้าดูเพลงอ่ะ
น่ารักที่สุดเลยลูกรู้เปล่า รู้เปล่าเนี่ยว่าป้ารักหนูมากเลยนะเนี่ย
หาหนูมาก็ไปหาหนูที่ทำสมบูรณ์นะคะ
เดี๋ยวป้าไปหาน้องพาพี่ผู้พันไปด้วยดีกว่า
โอ้มอยู่ไหน
นู่นไงอยู่ทางน้ำตกไทรทองอ่ะไม่เคยไปขายใช่ไหม
โฆษณาขนมจีนให้พ่ออุ้มหน่อย
อ่ะไม่
ขนมจีนไม่อร่อย
ว้ายตายแล้ว
ไปตรงส่งนกเหรอ
ใช่ไม่ใช่ค่ะไป อุ้มบอกดิทาโปงอ่ะ
ป้าหนูอร่อยกว่า
ไปนี่เลยตรงไปซับมงคลนะ
ป้าหนูอร่อยกว่าเนี่ยจะไปกินได้ไหมลองไปซื้อดูกิน
แล้วก็เลี้ยวขวาไปใช่
โอ้ เดี๋ยวเรามาซื้อกินอยู่
อร่อย โอเค
แฟนคลับ
เห็นไหมไหนไหนเร็วแฟนคลับมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาคุยกับน้องนั่นน่ะหวัดดีแล้วนี่ <laughs> เห็นไหม
เอาใส่ถุงว่า
ยังกำลังกินอยู่ <laughs> หวัดดีค่ะแล้ว
สวยค่ะ ไม่ขายปลาเหรอคะ ขายค่ะ แต่มาหาน้านกเฉยๆค่ะ ดีนะน้านกขายไก่ยังไม่หมดอ่ะยังเหลือไว้ให้หนูอีก
กลัวไก่หมดก่อน <laughs> อ่ะจุ๊บจุ๊บก่อน อ่ะ
เนี่ย
<laughs> ก็ทำมืออยู่เนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยน่ารัก มาป้าจุ๊บทีนึง โอ้ยหอมที่สุดเลยอ่ะ
ไม่ติดปากแล้วไม่ยกขนาดเนี้ย
นี่ไงไม่ติดเลยเขาใช้อย่างดีมา ใช่เขาใช้แบบลิปเมจิกมา
นี่ไม่เกี่ยว
ใช่มันก็เลยไม่ติดปากไง
กรอบ กรอบนอกนุ่มใน
นี่กรอบนอกนุ่มใน
ถ่ายรูปได้หน่อย
กรอบ
ถ่ายรูปได้หน่อยคนสวยถ่ายรูปกับคนสวยหน่อย
เออถ่ายรูปหน่อยเอาไปลงอี
พ่ออุ้มไม่รอเลย
ดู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  น่ารักน่าชังเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ
กรอบนุ่ม
นะ
อะไร
นุ่มใน
กับนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในโอ้
กรอบนอกนุ่มใน
อร่อยมากนันไก่นะอร่อยมาก
พูดอะไรพูดอะไร
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะหนูชมไปอ่ะกรอบนอกนุ่มใน
ขอกินได้ไหมคะ
อ่ะเอาแบ่งไหมดูดิหมูแบ่งด้วยอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขนมจีนแม่จุ๊บอร่อยไหม
ขนมจีนแม่อร่อยไหม อร่อยสิคะ
วันนี้หนูไม่ได้กินข้าวหนูไปผ่าตัดมา
นาน
หนูกินไหมเดี๋ยวไหนเอาให้
ให้ยายชิมหน่อยสิ
อาชิม
มีแต่น้องข้าวกลับไปแล้วอ่ะ
น้องข้าวกัดไปแล้ว
ยังไม่กัดไหนไหนยังไม่ได้กัด กรอบนอกนุ่มในไหนดูสิ
กรอบนอกนุ่มในอ่ะ
อร่อยว่ะ
โอ้ครับอยู่นี่
ไปเลย
ปลาส้มหมดยัง
ไม่รู้เลย
สั่งเอาไว้อีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยมารับน้องข้าวก็ได้ นั่งอยู่กับป้าก่อน
นั่งกับป้าก่อน
นะ เดี๋ยวปลาส้มมาให้อีกตัวนะที่สั่งไว้อ่ะทั้งหมดมัน7 ตัว อร่อยไหมลูก
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ